แบบนี้ TikTok ดันคลิปดีมาก นั่นคือวันนี้ครับ TikTok เขาชอบดัน story ครับ คลิปวิดีโอที่เราทำวันนี้ครับ อย่าลืมที่จะเอาไปลง story ใน TikTok ด้วย story คืออะไรหลายคนถามนะครับ ก็คือการลง story ก็เหมือนกับการลงคลิปธรรมดาทั่ว ๆ ไปนี่แหละนะครับ แต่ข้อแตกต่างของมันก็คือคลิปใน story เนี่ยนะครับจะมีอายุ 24 ชั่วโมง หลังจากที่เราลงไปแล้วนะครับ เลย 24 ชั่วโมงขึ้นไปคลิปนั้นมันก็จะหายไป แล้วในช่วงที่ผ่านมาครูอิ๊ดดี้ก็ได้วิเคราะห์ดูช่องของตัวเองนี่แหละครับ รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยคลิปใน story ดันดีมาก กลับไปดูในคลิปที่เคยลงไว้แล้ว เอ้า ปรากฏว่ายอดวิวแตกต่างกันมากเหลือเกินนะครับ ส่วนจะมีวิธีการลงคลิปใน story ยังไง โอเค ตามมาดูคลิปนี้กันเลยครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่ TikTok แล้วกดปุ่มบวก เสร็จแล้วครับเลือกคำว่าตรงอัปโหลดตรงนี้ เสร็จแล้วครับนี่ครับซ้ายตรงนี้คำว่า Story เห็นไหมครับ ก็ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อย TikTok เนี่ยเขาก็จะโพสต์คลิปให้เราไปที่ Story นะครับ แต่ครูอิ๊ดดี้อยากจะฝากไปเลยก็คือก่อนที่จะเอาคลิปไปลง Story เนาะให้เพื่อนๆเอาลายน้ำอันเดิมออก แล้วก็ทำการปรับแต่งคลิปใส่สติ๊กเกอร์เอฟเฟกต์อย่าให้คลิปเนี่ยมันเหมือนกับต้นฉบับจนเกินไปนะครับ แค่นี้ TikTok เขาก็จะดันคลิปเราดีมากๆ เพื่อนๆทุกคนลองไปทำดูนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีกใน TikTok ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลย เดี๋ยวครูอิ๊ดดี้ทำคลิปตอบกลับให้ คลิปดีๆแบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์และ repost ด้วยนะ